เอายัง
เดี๋ยวนะ ได้ยังลูก
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่ะพ่อพ่อพูดก่อนอ่ะ
สวัสดี สวัสดีนะจ๊ะน้องพศเออก็ อัพอัพการสงสัยจะมีแต่อีกาเนาะ เห็นว่าเออเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดเนาะแต่วันที่ไม่อยากบอก อายุเท่าไหร่ก็ไม่แจ้งเนาะก็เอาเป็นว่า happy birthday ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะเออทำงานแล้วก็เก็บเงินรีบๆกลับมานะ เจ็บเยอะๆคิดถึงด้วยโอเค
คิดถึง อ่ะตอนนี้ให้แม่พูดนะก็
ค่ะ
แม่ก็อวยพรให้คุณพจน์ มีความสุขในวันเกิดหรือต่อต่อไปก็ให้มีความสุขการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ ทำงานก็ขอให้ได้เงินเยอะๆทำงานที่ต่างประเทศเนาะแม่ก็ดีใจด้วยอือฮะก็กลับมาก็ไว้เจอกันคิดถึงเหมือนเดิม
เก็บตังค์เก็บตังค์
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
เก็บตังค์เยอะๆอย่าไปเข้าคลิปเยอะ
ไว้เออเก็บตังค์เยอะๆเออแล้วก็ไว้ค่อยเจอกันนะ จ้า
บ๊าย
โอเคค่ะ
บ๊าย
บาย
ขอบคุณค่ะ
บาย